สวัสดีจ้าพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนน้ำพอกันอีกแล้วจ้ากับ POP อายกินแซ่บมากจ้ามื้อนี้ POP อายสิพาพี่พาน้องมากิน ซาซิมิกุ้งแม่น้ำสดจ้ะ มาจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้ะมา กินนำกันจ้ะครั้งแรกเลยจ้ะกุ้งแม่น้ำซาซิมิครั้งแรกเลยจ้ะเคยกินแต่กุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง อันนี้ เป็นกุ้งสดๆเลยจ้ะ POP อายนอก น้ำแข็งมาแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ล้างโซดามาแล้วจ้ะ มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้ะ ผักแกล้มเฮาก็มีสะระแหน่ กระเทียมโทนดองจ้ะแล้วก็มะระขี้นกจ้ะ มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้ะกุ้งตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง สดๆเลยเด้จ้ะตอนซื้อมายังดิ้นอยู่เลยจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นไอ้ POP อายก็กราบขอโทษขออภัยสำหรับคนที่ว่าเพิ่นบ่กินดิบนำเนาะจ้ะเนาะของแซ่บอยู่นำผู้มักเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะเบิ่งเพื่อความบันเทิงจ้ะพี่น้อง POP อายก็กินเป็นครั้งแรกคือกันจ้ะบ่เคยกินคือกันจ้ะเคยกินแต่กุ้งแช่น้ำปลาจ้ะพี่น้อง มันเป็นความ ชอบส่วนตัวนะจ้ะ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะพี่น้อง กุ้งแม่น้ำอุ้ยใสๆเด้งๆนะจ้ะพี่น้อง กับน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้ะ สดคักจ้ะ หวานเลย หวานแห้งจ้ะ ครั้งแรกก่อนจ้ะพี่น้อง อืม แก้มกับมะระขี้นกจ้ะพี่น้อง อืม สดสด นอกน้ำแข็งมากจ้ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจ้า อืมพี่น้อง เด้งๆสดๆเลยจ้ะ อืม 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 กับมะระขี้นกเข้ากันดีจ้ะ อืมเนาะ ตัวใหญ่ๆเนาะ นอกน้ำแข็งแล้วก็ล้างหลายๆน้ำจ้ะ แล้วก็มาล้างน้ำโซดาอีกเที่ยหนึ่งจ้ะพี่น้อง อืม อืมใช่ค่ะอีหลีพี่น้อง เมื่อ โพดโพดจ้ะ แซ่บคัก เคยกินครั้งแรกเลยจ้ะพี่น้อง ซาซิมิกุ้งแม่น้ำ น้ำจิ้มรสเด็ด จิ้มซีฟู้ด เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆสุดยอดเลยจ้ะ กุ้งเด้งๆกรึบๆเลยจ้ะพี่น้อง ใสๆกรึบๆเลย แซ่บแฮงจ้ะ สดคักโอ้ย อาจจะทุลักทุเลในการแกะแกะเปลือกกุ้งเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้แกะมาจ้ะอยากเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำว่ามันโตใหญ่แรงจ้ะ สดๆเลยจ้ะ โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง น้ำจิ้มแบบ อื้อ สุดยอดเลยจ้ะ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บพี่น้อง น้ำจิ้มก็ได้ สุดยอดจ้ะ แซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ POP อายก็ กราบขอบพระคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจซอย POP อาย POP อายฝากช่อง YouTube POP อายกินแซ่บนำแหน่เด้อจ้า ฝากพี่ฝากน้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจซอย POP อายนี่เด้อจ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า